รอแป๊บหนึ่งนะ นี่ลูฟี่ เล่าเรื่องพรรคพวกของเจ้าให้ฟังหน่อยสิ
ฮะ
แบบไม่ได้จะซักไซ้หรืออะไรหรอกนะ เราแค่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเจ้าบ้างเท่านั้นเอง เราไม่ได้คิดอะไรไม่ดีทั้งนั้นแหละ
งั้นเหรอมันจะเริ่มเล่าจากใครดีนะโซโลซันจิอุซปบรูคแฟรงกี้นามิโรบิน
นามิโรบิน มีผู้หญิงด้วยอย่างนั้นเหรอ
ฮะน้ำหกหมดแล้วนะ
ขอโทษนะ แต่ฉันอยู่กับเธอไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ ทำไมกันล่ะลูฟี่
เพราะฉันมียายพวกนี้แล้วไงล่ะ
ไม่ยอมหรอก เราไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
บ่นอะไรของเธออ่ะฮะ ของรับเรือนี่เป็นอาหารที่ดีทั้งนั้นเลย ถึงจะอร่อยไม่เท่าของซันจิทำก็เหอะนะ